เอ้ยระวังระวังระวังมันลัชมา
รอรอรอโฮก่อนโฮก่อน
ไม่ไม่ดิ้นมอง
ฟูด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 นอตเวนนอตเวนมาทุบทุบประตู ทุบทุบโอซีเลยโอซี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  โอซีโอซีโอซี มันแทนนะระวังนะทุบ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 รอรอผมอาจจะปูนเกตก่อนนะรอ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 ปูนเกตปูนเกตปูนเกตหน้าประตูในห้าสี่สามน้องปูนเกตมาปูนเกตมาปูนเกตมา ถอยมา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 รอรอรับรอรับรอรับ รอรับรอรับรอรับสเปซออกสเปซออกรอรับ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 ระวังรอรอรอรับบอมรอรับบอมเห็นบอมปะรอรอก่อนรอก่อน รอเดมอนรับบอมนะ
จูขึ้นสาม
ทุบต่อทุบต่อ
บอมเข้าบอมเข้าบอมเข้า
บอมเข้าบอมเข้าบอมเข้า
รับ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 
ตายไปหนึ่งตายไปหนึ่ง
รับบอมหน่อยดิรับบอมหน่อยทุบต่อทุบต่อทุบต่อ
กูเกิดอะไรบอล
รอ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 
รับรับรับ
รอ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 ตีสองตีสองเพอเพอมาเพอมาเพอมาเอ็นเกตหน้าประตูในห้าสี่สามเพอมาต่อมาดอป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 สวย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 โฮไว้โฮไว้รอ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 ตีหนึ่งตีหนึ่งตีหนึ่งเอ็นเกตซ้ำหน้าประตูในห้าสี่สามตีหนึ่งตีหนึ่งดอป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 
นี่มองเห็นบอมเลย
เอ้ยบอม
โฮไว้โฮไว้โฮไว้
บอมสแต็ก
ไม่ออกด้วยระวังระวังระวัง
จะมาบอมจะมา
มาบอม
บอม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 
รับรับรับบอมหน่อยรับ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 บอมหน่อยรับบอมหน่อยโฮโฮไว้โฮไว้ ระวัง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 โฮไว้ใครตายลิเกียมาเลยโฮไว้โฮไว้ ทุบต่อทุบต่อทุบต่อ เดินเวียนมาเดินเวียนมาเดินเวียน
เข้าไปสองแล้วถอยแล้วถอยแล้ว
ทุบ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 มามาทุบประตูข้างนอกก่อนทุบประตูข้างนอกก่อนมาทุบอีกตัวหนึ่งก่อนออกมา
เฮ้ยเมื่อกี้
ทุบต่อทุบต่อทุบต่อ
ท็อปกับคุณไอเชเวตตายอ่ะ
ระวังบอมกันดีๆนะเว้ย
ระวัง
หายไปสอง
อืมโฮก่อนโฮก่อนโฮก่อน
เราเราก่อนเราก่อน
รอรอรอเสาอีทมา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 ออกออกไปเล่นข้างนอกก่อนดีกว่า รอพามาเติมละ เสาอีทมาเสาอีทมา ออกมา
ลองบอมเนี่ย
เอาบอมมันมองบอมมันมอง
มุมเนี้ย
เสาอีทมาเสาอีทมาออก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 มาก่อนออกมาก่อน
บอมแล้วบอมแล้ว
ลงเสามาลงเสามา ขึ้นมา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  ขึ้นมาขึ้นมา
ระวังรับ
เดินเวทมาเดินเวทมา เสาเวทมาเสาเวทมา ออกเวทมาออกเวท
ไม่มีจีเอไม่มีจีเอไม่ไม่รับรับได้รับได้
นอนเวทมานอนเวท
เมื่อเมื่อกี้มีคนเปิดเดมอนกับผม
ไม่มีวันแฮนแต่มีนี่ดิ พี่ไม่เห็นคอเลยพี่ได้คอเดมอนมันอ่ะ
อ๋อกูคอไม่ได้ยินเหรอกูเปิดอยู่คนเดียวเนี่ย
ไม่ได้ยิน
กินยาอ่ะ
ไม่มีใครได้ยินปะ
ไม่ไม่ได้ยินกูอ่ะพวกมึงมิวกูแล้ว
นอดีนอดีนอดีระวังระวังระวังนอดีมาก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน ลิกแกถึงไหนเลยถึงเมซ่ายัง
เข้าเข้าบัฟแล้วเข้าบัฟแล้ว
นาทีกันนาที
บอมมอง
บอมเข้าบอมเข้า
ระวัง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  ระวังดินมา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 
ระวังโอ้โหตายไป
เดินเวทมาหกเดินเวทมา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 คุณเกตเวทคุณเกตเวทตัวในห้าสี่สามคุณเกตเวทมาตัวเดียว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 
หาบอมหาบอม
เอาตายเอาตายหน่อยโหไว้โหไว้
บอมสแต็กบอมแตกเวทบอมแตกเวทบอมแตก
โหไว้โหไว้โหไว้ระวังบอมระวังบอมโหไว้โหไว้ โหไว้ก่อน
บอมมันแทงไปแล้วเมื่อกี้
บอมมันแทงว่าวไปแล้วบอมมันแทงว่าวไปแล้ว
ทุบต่อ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  ทุบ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 ระวังนะสเปซหน่อยข้างหน้า
อยู่หลังเซิร์งนะ
ระวัง ระวังระวังรับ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 ตีสองตีสองตีสองชาโลหน้าประตูในห้าสี่สามตีสองตีสองชาโลมาโหไว้โหไว้โหไว้ รอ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 รับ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 
บอม สวยสวยสวย
รับหน่อยรับเพื่อนหน่อยรับเพื่อนหน่อยฮิวรับฮิวรับรอรอรอตีหนึ่ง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 ตีหนึ่งตีหนึ่งรอตีหนึ่งรอก่อน
จะมีแล้วมันจะมี
โอ้ยโอ้ย รอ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 ตีหนึ่ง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 ชาร์โลหน้าประตูในห้า
เขาลุกเขาลุก
มันลุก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 
สองตีหนึ่งตีหนึ่งชาร์โลมาเคาน์เตอร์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 มา
ยังยัง
ไว้ไว้ไว้
ยังยังยัง
ไม่ที่หา
ทุบต่อทุบต่อใครไม่มีคอแข็งถอยถอยไปก่อนนะใครไม่มีคอแข็งถอยไปก่อน
มอมอยู่
รอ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 มันมาเป๊ะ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 รอรอรอ
มอมอยู่
โอ้ไว้ไว้
เออบอมยัดไปเวทแล้ว
ระวัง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 ทุบต่อทุบต่อรอเดมอนรับบอมได้ดิโอ้โหอย่าอย่าเพิ่งเข้าไปอย่าเพิ่งเข้าไปอย่าเพิ่งเข้าไป
ไปเวท
รอก่อนรอก่อน
เดี๋ยวผมดูให้ว่าอยู่ไหน
พาร์ตี้สองเลยคนดิ ตีหนึ่งละสองมัน
สามเลยสามเลยสาม
ละสามอ่ะเดินเวทมาเดินเวทมาเดินเวท
บอมบอมอยู่ประตูซ้าย
เดินเวทมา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 เดินเวทเดินเวท
ซ้าย
เดินเวทมาเดินเวทมาเดินเวทยาตามยาตีกันตีกันระวังระวังเสาอีทระวังเสาอีทตีกา
ผมไม่เจอ
ตีกา
ระวังระวังตรง
ตีกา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 
บอกเขาบอกเขาเศร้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 าสแต็กแล้วสแต็กสแต็กแล้วสแต็กแล้ว
เอาไว้เอาไว้เอาไว้ รอรับรอรับบอมรอรับบอมรอรับบอม
สแต็กแล้ว
รับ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 บอมหน่อยรับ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 เดมอนเดมอนเดมอนรับหน่อยเดมอนรับหน่อยเดมอนรับหน่อย
สวย
ฮิวฮิวรับฮิวรับฮิวฮิวฮิวก่อนฮิวก่อนฮิวก่อนเจ็บว่ะการจูแล้วน่ะรอก่อนรอก่อน รอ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 ฮิวฮิวฮิวเพื่อนหน่อยฮิวเพื่อนหน่อยเสาอีทมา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 ตีสองชาโลเสาอีทในห้าสี่สามสองตีสองตีสองชาโลมาโหไว้โหไว้ระวังระวังระวังมันเคาน์เตอร์ระวังมันเคาน์เตอร์ระวังสเปซหน่อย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 ตีหนึ่งมองหน้าประตูในห้าสี่สามสองตีหนึ่งตีหนึ่งหน้าประตู drop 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 สเปซออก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 สเปซสเปซนอตอีทมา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 ตีกันไม่ออกตีกันออกรับรับรับ
บอมจะแทงแล้ว
รับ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 ออกนอตอีทมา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 ระวังบอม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 ตีข้างในออกตีข้างในออกรอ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 บ
อมอยู่บอมอยู่กลาง
รอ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  โหไว้โหไว้โหไว้ โหไว้โหโหไว้ก่อนโหไว้ก่อนนะโหไว้ก่อน
บอมบอมไปเข้าบอมเข้าบอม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 
บอมบอมบอม
รับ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 บอมมาบอมมาสวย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 คุณรอรอรอเดินเวทมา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 กดรองเท้าดิกดรองเท้าเข้ามากดรองเท้าเข้ามาเดินเวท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 มาแล้วมองเวทเวทชาโลในห้าสี่สามเราเวทเวทชาโลมาตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวอ๋อเอาให้ตายเอาตายเออสวยโหไว้โหไว้สเปซออกสเปซออกสเปซไว้สเปซไว้คิดน็อตไว้คิดน็อตไว้คิดน็อตไว้ก่อนน็อตไว้ก่อนตีข้างในออกเรื่อยๆตีข้างในออกเรื่อยๆรอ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  สวยสวยสวยตีข้างในออกแข็งอ่ะซาเวจะตายแล้วกดอีไปเลยใครมีดรอปดรอปดรอปเลยดรอปเลยดรอปเลยเดินขึ้นนอนมาระวังระวังรอรับรอรับเดินขึ้นนอนมาเดินขึ้นนอนมา รอรอก่อนพี่รอก่อน รอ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  ซาเวมาทุบทุบทุบประตูซาเวหน่อยทุบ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  ทุบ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 ต่อทุบต่อทุบต่อ รอรอรอ รอรอรอ รอรับบอมนะรอรับบอมนะ
บอมสแต็ก
ใครไม่มีอะไรไปไปยืนกินน็อตก็ได้พี่รอรอก่อนรอก่อนผมตั้งเอ็กเกตทุบทุบต่อทุบต่อทุบต่อ ทุบไว้ทุบไว้ทุบไว้ รอรอรอ ผมอาจจะเป็นปูนเกตอย่างเดียวนะรอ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 รับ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 
เข้าเข้าสวย
เดินนอนอีไปก่อนนอนอีไปก่อนมันหัวเรียมันน่าจะมีเกตหนึ่งรอรอรอถอยมาก่อนถอยมาก่อนใครไม่มีพอแข็งอ่ะถอยถอยมาเลยใครมีพอแข็งอ่ะทุบทุบทุบต่อทุบต่อเดินขึ้นน็อตมาเดินขึ้นน็อตมาใครไม่มีพอแข็งอ่ะถอยออกมานะใครมีพอแข็งทุบทุบก่อนทุบก่อนทุบก่อนรอรอรอมันไม่รอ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 เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เวทเคาน์เตอร์เวทในห้าสี่สามสองหนึ่งเคาน์เตอร์เวทมาเคาน์เตอร์เวทมาเคาน์เตอร์เวทมาโอ้ไว้โอ้ไว้ไว้
บอม
ทุบต่อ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 สิบเปอร์เซ็นต์รอรอรับรอรับรอรอรับรอรอรับบอมเดินน้องมาก่อนเดินน้องมาก่อนอย่าอย่าเพิ่งเดินเข้าอย่าเพิ่งเดินเข้าอย่าเพิ่งเดินเข้ารับมารับมารับมาเดินอีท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 มาเสาอีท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 มาตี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 การหน่อยตีการหน่อยตีการหน่อยรอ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 โหไว้โหไว้โหไว้มาฮิวรับหน่อยมาฮิวฮิวฮิวรับมาก่อนฮิวรับมาก่อนรอรอรอฮิวฮิวตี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 การก่อนตีการก่อนแกการคิวดับไว้คิวดับไว้ระวังระวังระวังรับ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 สวยมากสวยมากสวยมากคิวดับการก่อนคิวดับการ
บอมอยู่นอตเวสเราบอมบอมจะเข้าหลังบอมจะเข้าหลังบอมจะเข้าหลัง
หลัง
บอมหลัง
รอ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 หลังหลังไหนอะหลังตรงไหน
นอตเวสนอตเวส
นอตเวสมานอตเวสมารอรอรอลงเสามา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 เอ้ยโอ้โหเราไปดูอะไรกันหมดอะให้เพื่อนที่ดูได้ไปช่วยดิใครทำที่อะไรไม่ได้ไม่ต้องไปดูโหไว้โหไว้โหไว้รอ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 เอ็งเกตรอรอรับรอรับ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 เดินเวสมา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 
แตก
เดินเวสมารับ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 ฟูนเกตน็อตฟูนเกตน็อตในห้าสี่สามสองฟูนเกตน็อตมาเอาเอาตีบอลเอาตีบอลเอาตีบอลเดินเวสมาเดินเวสมาถ่าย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 เวสมาเร็ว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 มันไม่ใช่คนดูถ่ายเวสมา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 ดิถ่ายเวสมาตีบอลก่อนเดินเวสมาถ่ายเวสให้ได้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 ออกเวสมาออกเวสมาให้ได้ดิออกเวสมาให้ได้รับรับหน้าชกรับหน้าชกรับหน้าชกออกเวสมาให้ได้นอตอีทมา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 รีกรุ๊ปรีกรุ๊ปนอตอีทนอตอีทนอตอีทฟูนเกตเสาฟูนเกตเสาในห้าสี่สามสองฟูนเกตเสามาฟูนเกตเสามาดรอปดรอปดรอปเออ
สวยสวยสวย
สเปซไว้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 นอตอีทนอตอีทมารีกรุ๊ปก่อนได้เปล่านอตอีทนอตอีทไคโลไคโลออกมาไคโลออกมาฮิวก่อนไคโลออกมาฮิวก่อน
รับรับ
ไคโลออกมาฮิวไว้ไคโลออกมาฮิวไว้
นกนกสยามสยามมาเซาสยามมาเซา
รอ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 ฮิวก่อนฮิวก่อนรับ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 หน่อยรับหน่อยฮิวรับหน่อยนอตอีทมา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 ฮิวฮิวฮิวหน่อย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 เอ็นเกตเวสเอ็นเกตเวสในห้าสี่สองเอ็นเกตเวสมาดรอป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 เดินอีทมาเดินอีทมามันจะตายแล้วฮิวฮิวรับฮิวรับไว้ฮิวรับไว้มีตัวปะเดินอีทมาคิวดับเบิลออกคิวออกคิวดับเบิลทางเวสออกมันมันจะรีบแล้วมันจะรีบแล้ว
รีบแล้วมันรีบแล้วมันรีบแล้ว
เอาเวสมาข้ามมันข้ามมันข้ามมัน
สยามมาสยาม
ข้ามมันข้ามมันข้ามมันเดินเวสมาเดินเวสมาเก็บของเก็บของเก็บของแล้วรอสเปซ
ใครตายลิก
เก็บของเก็บของเก็บของน็อตเวสมาน็อตเวสมาเอ้ยเลิกเลิกไล่เลิกไล่เลิกเลิกไล่เลิกไล่เอาเอาตัวนี้ตายแล้วออกเลยออกออกออกขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาก่อนขึ้นขึ้นขึ้น
มาแล้วมันมาแล้ว
ขึ้นมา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 ถอยไปถอยไปถอยไปถอยเลยถอยเลยรีบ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 เลยรีบเลยรีบเลยรีบเลย
ไม่ต้องสนใจ
รีบไปเลยรีบไปเลยรีบรีบเลยรีบรีบรีบก่อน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 โอ้ยเฮียสยามยี่สิบเจ็ดดิฟเอาเฮียไปสู้นะนี่หนีเลยนะใครใครใครไม่รอดรอด